สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงบุษรอศรีสะอาด วันนี้หนูอยู่ที่วัดกุดท่าแร้ง เพื่อนๆทราบไหมคะว่าวัดกุดท่าแร้งเป็นโบราณสถานอันเก่าแก่ที่ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยอยุธยา อุโบสถและเจดีย์รายประดับไปด้วยงานศิลปะปูนปั้นอันวิจิตรงดงาม
สร้างความรู้คู่คุณธรรม เน้นคำสอนของพ่อหลวง
โรงเรียนวัดกุดเราได้เลือกวัดกุดเป็นแหล่งเรียนรู้เนื่องจากวัดกุดเนี่ยเป็นพื้นที่ในชุมชน นักเรียนสามารถเรียนรู้ ลวดลายสมัยอยุธยา และสมัยรัตนโกสินทร์ซึ่งเป็นเจดีย์ย่อ 12 มุม มีการสร้างตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย แล้วก็มีการปรับปรุงในสมัยรัชกาลที่ 4 ซึ่งก็จะเป็นศิลปะในรัตนโกสินทร์ นอกจากนี้โรงเรียนวัดกุดเราได้เชิญวิทยากรภายนอก ซึ่งเป็นอาจารย์บุญเจียนเอ็มโอดท่านได้มาสอนการปั้นลาย แล้วก็ให้องค์ความรู้เกี่ยวกับงานปูนปั้นให้กับเด็กๆได้เรียนรู้
ด้วยเหตุผลนี้ วัดกุดท่าแร้งจึงเป็นแหล่งเรียนรู้สำคัญของโรงเรียนวัดกุดนันทวิเทศประชาสรรค์ค่ะ
โรงเรียนวัดกุดนันทวิเทศประชาสรรค์ได้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่เน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง สร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเองตามบริบทของสถานศึกษา ใช้แหล่งเรียนรู้ใกล้โรงเรียน ได้แก่ วัดกุดท่าแร้ง โบราณสถานสำคัญตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นห้องเรียนบูรณาการกับหลักสูตรสถานศึกษา ผ่านตัวชี้วัดรายวิชาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม และวิชาประวัติศาสตร์ ที่นักเรียนจะต้องสามารถอภิปรายความรู้ ความสำคัญ และมีส่วนร่วมในการบำรุงรักษา หรือบำเพ็ญประโยชน์ต่อศาสนสถานอย่างสม่ำเสมอ สามารถสืบค้นประวัติความเป็นมาของวัดกุดท่าแร้ง จากการสัมภาษณ์ หรือสืบค้นจากอินเทอร์เน็ต นอกจากนี้ วัดกุดท่าแร้ง ยังเป็นศาสนสถานที่นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวันสำคัญทางศาสนา วัฒนธรรม และประเพณีของชาวพุทธ นอกจากนี้ วัดกุดท่าแร้ง ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญเกี่ยวกับงานปูนปั้น จากศิลปกรรมทั้งอุโบสถและเจดีย์รายที่อยู่ภายในวัดกุด ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ นักเรียนสามารถศึกษาและใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับพืชภายในบริเวณวัด ที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจของจังหวัดเพชรบุรี เช่น ต้นตาล ต้นยางนา เป็นต้น จึงนับได้ว่าวัดกุดท่าแร้งเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญที่ทุกศาสนาสามารถเข้าไปเรียนรู้เพื่อสืบสานและอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมให้คงอยู่กับท้องถิ่นจังหวัดเพชรบุรีต่อไป
รักกันเหมือนเครือญาติฉลาด
ตอนที่ได้ไปเก็บขยะบำเพ็ญประโยชน์ให้วัด สนุกมากค่ะ
งานปูนปั้นที่วัดกุดมีความสวยงามมากครับ และเป็นแรงบันดาลใจให้ผมอยากจะสร้างชิ้นงานปูนปั้นเป็นของตัวเองครับ
หนูได้รู้คุณค่าของงานปูนปั้นที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาจนถึงปัจจุบันนี้ และอยากอนุรักษ์ให้น้องๆ เรียนรู้กันต่อไป
วัดกุดท่าแล้งเป็นแหล่งเรียนรู้อันทรงคุณค่าทั้งทางด้านศาสนาและศิลปวัฒนธรรม ที่ลูกหลานชาวชุมชนบ้านวัดกุดจะได้ศึกษาและอนุรักษ์ให้คงอยู่สืบไป แล้วพบกันใหม่เกี่ยวกับสาระน่ารู้ของโรงเรียนวัดกุดนันทวิเทศประชาสรรค์ ขอบคุณค่ะ
เชิดชูคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง